สวัสดีครับ กับข้าวเช้านี้นะครับ จะหมกปลาร้านะครับ หมกปลาร้า หมกปลาร้าทำน้ำพริก กินกับ นึ่งผักนะครับ นึ่งผัก ผักชะอม แล้วก็ผักกะหล่ำด้วยนะ ที่ตาไปซื้อมานะครับที่ตาไปซื้อมาผักชะอมก็เก็บแล้วครับ กำลังนึ่งอยู่นะครับ ครับนี่ก็หาใบตองมาแล้วครับ ตองมาแล้วเนี่ย จะทำห่อหมก ปลาร้านะครับ ทำห่อหมกปลาร้านะครับ เอาปลาร้ามาหมก <coughs> ข้าวก็นึ่งสุกแล้วครับ ข้าวก็นึ่งสุกเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ ครับ ใบตอง หมกปลาร้านะครับ นี่ครับพี โอ้โห ตัวนี้มันตัวใหญ่เลยนะ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะ ตัวเล็กก็ได้ <coughs> ปลาร้าเป็นตัวนะครับ ปลาร้าเป็นตัวนะครับ เดี๋ยวทหาร เดี๋ยวนี่เหรอ นี่คัดนะครับ หมกปลาร้านะครับ หมกปลาร้าใส่พริกด้วยหรือเปล่า มีพริกไหม ทำไม่สวยเลยครับ ทำไม่สวยเลยครับ แต่บางคนก็ทำสวยๆนะครับ เนาะ โดยเฉพาะผู้หญิงก็ทำนะครับเขาชอบทำสวยครับ แต่ตาทำไม่สวยนะครับ ทำไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับทำไม่สวยก็ไม่เป็นไร เพราะแต่ เพราะแต่ไปหมกได้ตาว่า คือเราทำได้แต่เราเราก็ไปหมกได้ก็พอแล้วเนาะ พอแล้วนะครับ นี่ครับ ทำตรงนี้นะครับไปปิ้งนะครับ นะครับ จะเอาไปปิ้งนะครับ ปิ้งใส่ไฟ มีดไปไหน ไม่เก็บแล้วนะครับ หลุดไหมไม่หลุดไหม เดี๋ยวไปดู ไปดูนึ่งผักก่อนนะครับ นึ่งผักมันสุกหรือยังนะครับ มันสุกหรือยังนะ ตาก็นึ่งผักอยู่นะครับ อืมสุกแล้วสุกแล้วนะครับ นึ่งผักสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวตาก็จะปิ้งปลาร้าทำน้ำพริกนะครับ เดี๋ยวตาก็จะ ตาก็จะปิ้งปลาร้าทำน้ำพริก ก่อน ลงก่อนตัวนี้เดี๋ยวมันไหม้ ก็เอาปลาร้ามาหมกนะครับ นะครับหมกปลาร้านะครับ หมกปลาร้านะครับ หมกปลาร้า เดี๋ยวก็ไปตำน้ำพริกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาตำน้ำพริกนะครับ ตำน้ำพริกก่อนนะครับ ใส่หอมก่อน ใส่หอมก่อนแป๊บเดียว นะครับ ได้มาแล้วครับได้มาแล้วครับ ปลาร้าครับปลาร้าหมกนะครับปลาร้าหมกได้มาแล้วครับ ครับปลาร้าหมกครับ นี่ก็ใส่ถังขยะนะครับ ไม่ต้องใส่ผงชูรสนะครับ เพราะว่าปลาร้ามันก็ มีรสชาตินั้นอยู่แล้วครับ ตามไม่ค่อยใส่ผงชูรสนะครับ น้ำพริกปลาร้า ไหนล่ะถ้วย ถ้วยน้ำพริก ขอถ้วยก่อนนะครับ จ้ะจ้ะ นี่ครับ อาหารเช้าวันนี้นะครับ อาหารเช้าวันนี้นะครับ น้ำพริกปลาล่าปลาร้านะครับ นี่ครับ พร้อมแล้วครับ มีนึ่ง กะหล่ำชะอมนะครับ หนึ่งหนึ่งกะหล่ำชะอมนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ตาก็ขอจบคลิปเป็นเลยนะครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ครับเข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาดูโฆษณาให้ตา ดูคลิปให้ตาขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ